หลังจากนั้นก็มาบริหารงานด้านโฆษณาของบริษัทโอสถสภาเต็กเฮงหยูจำกัด และหลังก็ยุบหน่วยโฆษณาโดยฉายภาพยนตร์เดี๋ยวนี้มาเป็นคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ต M150 คอนเสิร์ตฉลาม แล้วก็มาจัดตั้งพิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงที่จังหวัดลำปาง แล้วก็นอกจากนั้นก็รวมทีมนะครับพรรคพวกเพื่อนฝูงเก่าๆครับมาตั้งทีมพากย์นะครับให้เสียงโดยพันธมิตรนะครับวันนี้ก็แยกมาหนึ่งคนมาโชว์ภาพสดๆที่นี่โดยพากย์ชายจริงหญิงแท้รวมเบ็ดเสร็จ ทีนี้เพื่อเป็นการย้อนยุคให้ท่านลึกหนึ่งหนังสมัยเมื่อปี 2475 เริ่มมีการพากย์โดยทิดเขียวครับจะไม่มีเสียงแบบ background คือไม่มีเสียงในฟิล์มแต่เราจะใช้การบรรเลงดนตรีวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับคือพูดง่ายๆว่าจากนักศึกษาบัณฑิตพัฒนศิลป์ของกรมศิลปากรมาบรรเลงครับ <laughs> ซึ่งคนบรรเลงนี้นะครับก็บอกเลยว่าลูกชายนี่แหละ <laughs> วันนี้ศิลปินในครอบครัวครับ และก็สิ่งสำคัญนะครับก็ต้องขอบคุณคุณรังสีคุณแดงและคุณชาลีนะครับซึ่งตลาดบางหลวง ซึ่งนครปฐมนะครับ ก็ให้เกียรติได้เชิญมาเพื่อนำศิลปะอันเก่าๆที่มันหายสาบสูญไปมาให้ท่านได้ชมกันครับครับ
ครับผมก็ เป็นเรื่องราว โดยสังเขปของคุณมานิตนะครับ ผมลืมพูดถึงนามสกุลไปคุณมานิตวรฉัตรนะครับ
ครับ
วันนี้ ที่จะมาพากย์นี่เป็นหนังเกี่ยวกับวัฒนธรรมทางอีสาน
ครับผม
ก็ต้องมีพากย์เสียงอีสาน
ครับมีอีสานด้วยครับ
แล้วพี่คุณมานิตอยู่ภาคเหนือทำไมไปภาคอีสาน
เป็นคนจังหวัดยโสธรนะครับเป็นคนอีสาน
อ๋อ
ก็ไปได้ก็มีภรรยาอยู่ที่ลำปางครับครับครับก็ข้ามไปทางนู้นนะครับก็เรียกว่า อีสานอีสานทั้งเหนือด้วยทั้งลำปางทั้งเหนือและอีสานด้วยครับครับ
ครับ หลายๆท่านนะครับถ้า ที่มายุมีอายุหน่อยคงจะเคยได้เห็นการพากย์หนังการโฆษณาก่อนจะฉายหนังสมัยก่อนเขาเรียกหนังขายยานะครับก่อนจะฉายหนังก็จะมีรถโฆษณาวิ่งตามตลาดตามชุมชน
ครับ ครับ ครับ
เชิญชวนให้ไปดูหนัง
ครับ
ก่อนฉายหนังก็จะมีการโฆษณาขายยา
คือสมัยก่อนนี่ครับก่อนจะฉายหนังกลางแปลงเนี่ยจะมีรถจิ๊บนะครับโฆษณาขายยา จะมีหนังขายยาหลายบริษัทครับไม่ว่าจะเป็น BN หัวบริษัทเยาวราชเยอะแยะมากมายสังเกตเวลาเรียนหนังสือนะสังเกตได้ไงเวลาเรียนหนังสือกำลังอ่านหนังสือเรียนหนังสืออยู่สักเดี๋ยวก็มีโฆษณามาแล้วตามถนนนะครับอ้าวคืนนี้ดูหนังกลางแปลงเสนอฉายที่บริเวณสนามยานาที่วการวันนี้พบการแสดงของมิตรใจบัญชาผู้พิจารณาเยาวราชเอาเสื่อเอาสากระดาษมารองปูนั่งดูหนังกลางแปลงแรงคืนนี้นะครับอย่าลืมสตุ้งสตางค์ไปด้วยช่วยกันซื้อยาคนละเล็กคนละน้อยคนละ400-500ก็พอ วันนี้มิตรยาพยาภาคโดยชายหญิงหญิงกระเทยที่สนามกลางแปลง <laughs> สมัยก่อนโอ้โหอย่างนี้มันปรบมือเป็นเกลียวเลยครับ
จะไม่ตบมือให้เดือดครับ ครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ตอนผมเด็กๆเนี่ยเขาบอกว่า ฉายหนังก่อนฉายก็ขายยา
ครับ
ฉายหนังไปสักครั้งสักพักหนึ่งหนังสนุกหยุด
ครับ หยุดก่อนนะ
ขายยาเพราะว่า
มีที่นี่10แผงนะครับเอาไว้ที่นี่เดี๋ยวดูหนังกันต่อนะครับสนใจก็มาซื้อที่พนักงานนี่ครับคือเทคนิคการขายยาสมัยก่อน
ครับผม
ครับ
ครับ นี่ก็คือในอดีตนะครับในอดีตก็จะโฆษณาขายยากันอย่างนี้นะครับแล้วก็
ครับครับ ครับครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการฉายหนัง
ได้ฉายหนังครับครับ
แล้วก็จะมีการพากย์ภาพยนตร์
ครับภาค
ซึ่งภาพยนตร์ในวันนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก
ครับ
พิพิธภัณฑ์
หนังกลางแปลงจังหวัดลำปางครับ
หนังกลางแปลง จังหวัดลำปางนะครับ
ครับผม
วันนี้เราได้นำศิลปะ3ชนิดมาผสมผสานรวมกัน
ครับครับ ครับผม
ซึ่งจัดเป็นครั้งแรกของประเทศไทย
ครับ ครับผม
นะครับเพราะปกติไม่ได้แสดงกลางแจ้งนะครับ
ครับ ครับครับ
ปกติแสดงกันในหอประชุม
ครับ
นี่ก็เพิ่งมาจากศูนย์มนุษยวิทยาสิริธร
สิรินธรนะแสดงนะ
นะครับมาจัดแสดงอยู่นะครับ
พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นตั้งแต่23 27วันนี้วันสุดท้ายครับที่ศูนย์สิรินธรก็เลยยังไม่เก็บของอะมาโชว์ที่นี่ก่อน
ก็ อาศัยว่าเราอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับใน
ครับครับครับผม
เราเอามานี่ในนามของสภาวัฒนธรรมบางกอกใหญ่
ครับครับครับผม
นะครับ เราเป็นเครือข่ายวัฒนธรรมด้วยกันนะครับก็มีอะไรก็จะ
ครับ
ช่วยเหลือกัน
ครับผม
นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ พี่มานิตนะครับแล้วก็ลูกชาย
ครับผม
ผมอยากแนะนำตัวลูกชายหน่อยครับเชิญ
เขาบ้านเกิดเมืองนอนเด้อ เกิดมาเป็นคนต้องฮักแผ่นดินเกิดเฮามีศาสตร์มีศาสนา มีพระมหากษัตริย์ เฮาต้องฮักศาสตร์ฮักศาสนาฮักพระมหากษัตริย์ แผ่นดินไทย บ่ว่าเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน ถือว่าเป็นแผ่นดินเดียวกันเด้อ ถึงมันจะแห้งแล้งแผ่นดินยังไงก็ตาม เมืองไทยเรามีพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นลมเกล้า เฮาอยู่ดีไม่แห้ง เฮามีข้าวกินดินน้ำซุ่ม แผ่นดินมีน้ำในน้ำมีป่าในหน้ามีเขา อย่าลืมความเป็นคนไทยเด้อชาติใดก็ตามแต่ บ่ว่าจะเป็นชาติเหนือ บ่ว่าจะเป็นภาคใต้บ่ว่าจะเป็นภาคอีสาน เฮาบ้านเดียวกันเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาฮักกัน บ้านเฮาบ้านเดียวกัน เอาเร็วๆหน่อยเร็ว หน้าแรงแล้วฝนยังไม่ตกมาเลย เอาเลยไอ้คุณ สวัสดีครับพ่อไอ้คุณเร็วหน่อยเร็วจะโมชักช้า เรามาถึงที่แล้ว เอาเลยพวกเฮาทั้งหลายเร็วไปพ่วงกันเร็ว ดินแดนดำน้ำซุ่ม บ้านเมืองที่แห้งแล้งยังได้ก็ตาม อย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอนนะพี่น้องเอ้ย เฮาอยู่หม่องใดก็ตามแต่ ในแผ่นดินไทยอย่าแตกแยกกันให้เฮาหักกัน ไปคาราวานเร็วหน่อยเร็ว ดินด น้ำชุ่มด้านหน้า บ้านเราแห้งแล้งเหลือเกินไปด้านหน้าเร็วเข้าเร็วเอาช่วยกันพอบอกคุณเอ้ยเอาเร็วตามไปเร็ว เอาดูขบวนด้านหน้าด้านหลังด้วยนะบ่ลืมหรอกพ่อใหญ่
โอ้ยไม่เท่าเอ้ยเร็วแน่จักหน่อย อย่าลืมเด้อ
เอาบะแดกไว้กินน้ำเด้อโอ้บ่ลืมดอกบ่แดกบองบ่ลืม เอาเร็วบังหำหน่อยเร็วบังหำหน่อยด้านหลังไปจังไดฮะเบิ่งเรียบร้อยแล้วโอ้ดีหลายเด้อ ไป อย่าลืมนะเอาถังไปน้ำมาโอ่งน้ำไปน้ำไปใส่น้ำดีน้ำซุ่ม เขาสิไปใส่นั่นเนาะฮะ เอ้ยท้องสุกเอ้ยอ๋อว่าจังได ท้องสุกด้านนี้หน่อยเร็วเราจะไปกาฬสินธุ์ไปให้หยังไปเอาน้ำอ๋อ อยู่ไหมท้องสุกอยู่ไหมอยู่เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิไปหาเด้อ ศูนย์รับภาพยนตร์ย้อนยุคอำเภองาวจังหวัดลำปาง มานิตวรฉัตรและคณะจากทีมงานพันธมิตรให้เสียงภาคเป็นภาษาไทยและอีสาน เดี๋ยวก่อนเถาเดี๋ยวก่อนเอาว่ายังไงทองสุขโอ้โหโอ้เดี๋ยวก่อนที่ไปจะไหนเหรอโอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นตากันโดนแล้วเนี่ยเนาะฮะเป็นยังไงฮะโอ้ดีใจจะพากันไปใสเนี่ยฮะ โอ้ตั้งใจว่าจะไปกาฬสินธุ์ ไปเห็นหยังกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มกาฬสินธุ์มีน้ำไหล กาฬสินธุ์นี่น้ำมันใสแจ๋วเลยโอ้โหจะพอไปน้ำข่อยบ่โอ้ บ่ข่อยทิมไปดิมมาได้ดอก ก็ส่วนเหตุอย่างใดจำเป็นต้องพาเขาไปเอาน้ำเด้อเซียวเอ้ย เฮาเป็นเซียวกัน ถึงสิไปใสก็ตามแต่เซียวเฮาที่อยู่หม่องนี่ล่ะ มันจะแห้งแล้งก็สร้างเฮาย่อมตายกับไปดินของเฮานี่แหละ ก็ตามใจนะเพื่อนเอ้ยเอาไปกินกลางทางเด้อ
เป็นจังไดพ่อใหญ่คุณ
สบายดีอ้าวมีเตาเนี่ยไปกินกลางทางเข้าใจบ่ล่ะ อย่างไรก็คิดฮอดหมู่ฝูงกันเด้อได้น้ำแล้วมาฝากกันโอ้ยบ่ลืมหรอกไม่ลืมแล้วเว้ยคน โชคดีละโชคดี คุณเอ้ย เอาได้ปลาจะตากแดดมาฝากนะคุณนะขอบใจ
ไปได้ไหมทั้งเสิร์ฟ
ขอบใจ
ผมไปนะครับ
โชคดีเลยโชคดีเด้อ
ผมไปก่อนนะครับลุง
โชคดีโชคดี
ลุงครับ ผมจะเอาปลาแห้งมาฝากนะ
โชคดีเด้อโชคดีเด้อ ไปเด้อทองสุขเอ้ย โชคดี อย่าลืมเด้อได้ปลาแล้วตากแดดมาฝากกันเด้อเฮ็ดปลาแดกบองมาฝากกันได้โชคดีโชคดีตามใจ มันแรงหลี มันแรงหลาย
นี่ฮะ ขี่กระปอมบ่ถูกแล้วข้าขอเถอะวะเฮ้ยไม่ได้ข้าไม่ยอมให้แกเป็นอันขาดข้าเจอนะ นี่ข้ามีนี่ฮะอะไรเหรอ นี่ไง ได้เหรอนี่แลกกันหรอกฮะเอาไหม นี่ฮะข้ามีตัวใหญ่กว่าแกนะไม่เอา ตัวข้าของเยอะแยะมากกว่า ดูสิ นี่อะไรแมงกินูนแลกกันหน่อยไหมล่ะโอ้ไม่ แกนี่ใจร้ายจังเลยอ่ะ รู้สึกว่าแกเป็นคนใจดำน่าดูนะขอแลกแค่นี้แกก็ไม่ยอมเฮ้ยไม่ ข้าไม่สนใจหรอกวะข้าจะกลับบ้าน แล้วก็เตะดีไหมเนี่ย นิสัยแกนี่แย่จังเลยเนี่ยขอได้เดียวไม่ได้โอ้ยข้าไม่สนหรอกวะ คนเรามาคนละชั้นคนละรุ่นข้าไปละติ้งดึงตึงติ้งดึงติ้งดึงติ้งดึงตึงติ้งดึงติ้งดึงติ้งเอ๊ะไปก็ดีไหมเนี่ย คนใจร้าย ไม่ใช่นักเลงเลยเฮ้ยข้าไปก่อนแล้วเว้ย เพื่อนก็เพื่อนด้วยวะ
อ้าวเร็วในจังน้อยคุณเอ้ย ไปตักน้ำใส่โอ่งได้ยังน้อยร่างหน้าร่างตามันแห้งมันแรงหลาย เร็ว
เป็นไงกันแม่ เร็วหน่อยสิเนี่ยโอ้ พ่อฮะ อ๋อนี่พ่อทำอะไรพ่อเนี่ย
ว่าวจุฬาลูก
โอ้นี่ว่าวแล้วพ่อ
แม่นล่ะ เขาเรียกว่าว่าวอีสาน มันขืนท้องฟ้ามันดูดีดูดีดูดีดุนดีดูดีดุนโอ้ยนี่ได้ว่าวได้ลูกนะ
พ่อนี่คุณเร็วมาล้างหน้าล้างตาเลยครับลูก ครับ
ล้างหน้าล้างตาให้เรียบร้อยเลยลูกเอ้ย เหตุการณ์เหตุงานอย่าให้คนขี้คร้านเขาคนลูกอีสาน เขาต้องขยันขยันไปลูก
ครับ แปรงฟันล้างหน้า มันต้องใช้เกลือแล้ววะ เอาเกลือแปรงฟันนะ โอ้ ไอ ตกใจ พ่ออะไรพ่อ
บอกข้าวมันโลนลูก เป็นจังไดตกใจวะโอ้ขี้แตกขี้แตกเลยสิมันวะ
โอ้ยฟันทิ้งดีไหมพ่อ จะฟันทำไมเหรอถ้าฟันทิ้งแกก็ไม่ได้กินมะพร้าวนะสิไม่ได้กินข้าวหลามจริงไหม
โอ้ยตกใจหลายเลยลูกน้อง นี่ไข่มกนะ เอาไข่มกนะมาต้มกินนะลูกนะ นี่แหละโบราณท่านว่าไข่มกในต้มกินดี มีหลายไว้แล้ว โอ้ผู้ใดมาเนี่ยมาขายเขาขายอย่างเนี่ยสงสัย โอ้อีแก้วเนี่ยมั้งเนี่ยฮะมันมาแลกเขา มันเอาได้เอาเสื้อผ้ามาแลกของดูเบิ่งจักหน่อยนะ กินไข่เนี่ย ไข่หมกซ่าเนี่ยแซ่บเด้ ลองจักหน่อยนะพอเนาะ ดีคือกันเอาลองจักหน่อยได้กินลูกนะ เบิ่งไอ้แจ็คย้วนเนี่ยเป็นหยังเนี่ยฮะ มันมาแลกเขาแลกน้ำไปหยังแลกมัน ก็เบิ่งจักหน่อยดีคือกันดอก มันแห้งแล้งหลาย เอาไข่เป็ดไข่ไก่ในแลกของ
ดีใจดีใจจัง
เอาละ มีทั้งผ้ามีทั้งเข็มมีทั้งยารักษาโรคเยอะแยะสบายสบายโอ้โหได้เรียบร้อยเฮ้ยยังชั่วหน่อย
โอ้วันนี้ไม่มีสัตว์ไม่มีนกเลย ไปไหนกันเนี่ยฮะอ๋อ
อีกคำกองมาตักน้ำคนเดียววันนี้ต้องหาทางจีบคำกองหน่อยเถอะวะ อยู่ตรงนี้ฮะคำกองเอ้ยสวยก็สวยสาวก็สาวฮะไหนจะไปทางไหนฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ขาดโอ้ย หนามเล็บแมวเกาะ ขาด โอ้โห คำกองอยู่คนเดียว สวยด้วย ขาวด้วยอยู่ฮะ ไม่มีใครเห็น โอ้ย ไอ้หนุ่มกรุงเทพอย่างฉันนะมาอยู่บ้านนอกบ้านนา แล้วมาเจอสาวสวยแบบนี้โอ้ยสวยน่ารักซะด้วยขาวก็ขาวโอ้คำกองเอ้ยวาสนาคนเมืองกรุงมาอยู่บ้านนอกอีสานเห็นสาวอีสานเนี่ยสวยอย่างนี้หน้าตาน่ารัก ไปทางไหน
โอ้ย วันนี้หายากจังเลย โอ้กิ้งก่าก็ไม่เคยเจอเอ๊ะ
โอ้โห
โอ้ยหยุดอะไร เศร้า เศร้านะอย่า โอ้ย ไอ้แก้มอย่า
ขอชื่นใจหน่อยเถอะนะ
อย่าจะเคยเห็นอย่าโอ้ยเศร้า
ขอชื่นใจหน่อยเถอะนะ
เคยบอกแล้วว่าอย่าเห็นแบบนี้เข้าใจบอกโอ้ยไม่ เศร้า เศร้าได้ยินว่า
โอ้โหขอชื่นใจหน่อยเถอะนะโอ้นี่คำกอง
เจ้าได้บ้าหลายเด้มา
ไม่เป็นไรนะ
เอามาเดี๋ยวนี้เด้ เจ้านี่สุดลวด
นิดหน่อยนะไม่เป็นไรนี่เขาจับขนาดนี้แค่นี้เองโอ้หอมชื่นใจจังเลย
คนบ้าคนผีทะเลเจ้านี่สุดลวดอีหลีแท้
ขอชื่นใจหน่อยนะครับกองหอมจริงๆฉันเองก็ไม่เคยชอบใครนอกจากคำกองเพียงคนเดียวเท่านั้นขอชื่นใจหน่อยนะ
เจ้านี่บ้าหลายเอาผ่าไปมาเดี๋ยวนี้แน่
นี่เป็นไงจึงได้ว่าเอา
บ้า คนผีทะเล คอยสร้างเจ้าไล่หลาย
คำกอง ฉันมาอยู่ที่อีสานเนี่ยหลายปีที่อยู่ที่นี่ ฉันได้รักเธอจริงนะเข้าใจไว้ด้วยและฉันไม่เคยรักใครเลย
บ้าไปขอพ่อขอแม่ดิถ้าหากรักน่ะ สาบานได้บอกว่าสิรักคอยรักคอยผู้เดียวน่ะ
โอ้สาบานได้ ถึงยังไงก็ตามแต่เจ้าของรักคนเดียวตลอดชีวิตเลยเป็นความจริงคำกองถ้าหากเราแต่งงานกันนะฉันจะพาเธอไปอยู่ในกรุงเทพตกลงไหมล่ะ เราจะมีความสุขที่ดินแดนสวรรค์ ที่กรุงเทพเนี่ยแสงสีวิไลเยอะแยะมากมาย และเราไม่ต้องมาทำงานลำบากอยู่อย่างอีสานที่นี่
คอยไม่อยากเสือเจ้าหรอก
รับรอง ฉันเองสาบานได้ว่ารักเธอคนเดียวในชีวิตเลย คำกองอ่ะขอโทษด้วยนะที่ฉันรังแกเธอแต่จริงฉันยังรักเธอตลอด
เป็นความจริงบ่ สาบานได้บ่ ว่าสิรักคอยตลอดชีวิต
สาบานได้ โอมเทวดาฟ้าดินข้าขอสาบานว่า
โอ้ยเป็นยังไง โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะ ตายหาแล้วโอ้ยอันนี้มองเห็นแล้วมันแอบดูบนต้นไม้ทำไง
ตายแล้ว เจ้าบ้านที่ว่าจังไดนี่ใครกลัวเลยนะ
โอ้แบบนี้หาทางนี้แล้ว
อย่าพี่คำกอง พี่คำกอง รอผมด้วย เดี๋ยวผมจะไปช่วยน้อย ไอ้นี่มันรังแกพี่สาวฉัน เนี่ย มันอยู่ไหน จะจัดการกับมัน อย่าไปสนใจเถอะ
ไม่ได้ โอ้เร็ว มาฟังลำมาฟังแคน อ๋อมือนี่นักร้องดังมาเนี่ยมาเนี่ย โอ้วันนี้มีนักร้องดังมาด้วยเหรอใช่ ทองมีมันไหลก็มาโอ้โหบานเย็นลักแก่นก็มาเอาเร็วเร็วพวกเราเร็วฮะมาเร็ว
ถูกอกใจนะครับ
อ๋อทำบุญทำทานเด้อ โอ้ พระสงฆ์องค์เจ้าออกบิณฑบาตให้ท่านทำบุญบุญกุศลจะมาถึง ขอใส่บาตรด้วยครับหลวงพ่อโอ้ดีหลายดีหลาย เฮ็ดบุญได้ บุญผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นก็เป็นผู้ใดโอ้ ถึงเจ้ามาอยู่อีสาน จะมาจากภาคไหนก็ตามแต่เจ้าก็สามารถเกิดได้ ประเพณีของเฮาสามารถอยู่ได้นะหลวงพ่อถูกแล้วเจ้าจะเป็นคนภาคใต้ก็สร้าง เป็นคนภาคเหนือก็ตามมาอยู่อีสานก็คือแผ่นดินไทย ให้ฮักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เด้อ บ้านเมืองเฮาจะอยู่สงบสุข ขอบคุณหลวงพ่อครับ หลวงพ่อผมก็ฝากลูกชายหลวงพ่อช่วยตักเตือนให้ลูกชายผมเป็นคนดีด้วยนะครับ เพราะว่าลูกชายผมได้ว่าเป็นหยัง คอยสิตักเตือนลูกชายเจ้า ให้ลูกชายเจ้าเป็นคนดีฐานะที่เจ้าเป็นเขยอยู่ในมองนี้โอ้สาธุ
เอาเฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็วฮะ พวกเราด้านนี้เร็วหน่อยเร็ว
จะตรงกับใจของท่าน ผู้มีเกียรตินะครับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวบางกอกใหญ่มากน้อยขนาดไหนนะครับ สำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ ลำดับต่อไปนะครับเป็นลำดับสุดท้าย3คนสุดท้ายได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
เอาเร็ววันนี้โอ้ยไปบ้านเจ๊กูเป็นยังไงไปขายของบ้านเจ๊กูหน่อยเลยเข้าเร็วเจ๊กูซื้อของนะซื้อเต่านาซะด้วยราคาถูกไปกันเองฮะ
ของนี่พวกนี้ราคาเท่าไหร่นี่ฮะ2 สลึงจ้ะ ให้2 สลึงก็แพงไปหน่อยนะ เอางี้2 สลึงน่ะ ฉันว่าให้50 ตังค์เอาไหม50 สตังค์ ก็ได้ ดีหลาย พวกนี้2 สลึงบอกขายขาย50 สตังค์เอาไปโลด ขอบใจ
โอ้เดี๋ยวก่อนเหมย เหมยจ๋าถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคนจีนแต่ว่าฉันเองก็รักอัวนะ
ไหนนะครับในการตอบคำถามครับ
อายคนน่ะ
ผมตื่นเต้นครับหาตอบคำถามไม่เจอนะครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวเตี่ยจะว่าเอานะ
นะ เอาแล้วครับนะครับสำหรับตอบคำถาม
จะไม่อยากสนใจใครหรอก
โอ้โห
นะครับสำหรับน้องๆผู้เข้าประกวดนะครับหนูน้อยนพมาศนะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2555 นะครับในงานลอยประทีปวัด
โอ้ใครอยากฟังเพลงก็มาเนี่ยฮะ โอ้โหนี่ดนตรีหมอลำเลยนะ
โดยให้ผู้เข้าประกวดท่านแรกนะครับหมายเลข5นะครับเป็นผู้ที่
จะขายเท่าไหร่นะเนี่ยฮะ โอ้นี่เต่าเนี่ย
ตอบคำถามนะครับเป็นท่านแรกนะครับ
ขายฉันเถอะ 100ขายไหม โอ้เจ๊กูน่ะก็ต้องการจะให้เยอะให้เท่าไหร่ล่ะ ฉันให้เธอ100นะตกลงไหมล่ะ
มี
ถ้ามีมาขายแก่ฉัน
ไหมครับว่าอย่างไร
รับรองว่านี่เป็นของจริงก็ลีแต่อ้วนนี่รักเมืองไทยการขายที่เมืองไทยเลือกขายของให้อ้วนแล้วไม่ต้องห่วงละจะไปขายไอ้พวกของยวงกันแล้วกันนะ
รับรองได้ละจ้าเจ๊กูรับรองจะขายให้
ครับ
แม่ขอตังค์หน่อย
นี้
จะไปฟังเพลงแม่
สิ้นกิจกรรมการ
อ่ะ
ไปแล้วนะครับเลยอยากถามน้องว่า
ขอบใจแม่ ฟังดนตรีหมอลำนี่แหละ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเล่นพลุดอกไม้ไฟ หรือโคมลอยในวันลอยกระทง คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเล่นพลุดอกไม้ไฟหรือโคมลอยในวันลอยกระทงครับ
อืม
แผ่นเสียงเก่าแก่เนี่ยเพราะพริ้งหน่อย
เป็นไงละไหมนะลีดอย่าไปยุ่งกำลังฟังเพลิน <laughs> เพราะจริงๆ
รับรองว่ายำงูสิงนี่มันอร่อยจริงๆที่บ้านฉันสุพรรณน่ะทำกินตลอดระยะเวลา มาได้เมียอีสานมันก็ต้องทำให้เมียอีสานกินด้วยฮะเห็นไหม เออดูเนี่ย เอามา
พูดถึง
งูสิงเนี่ยขายราคาถูกเอาไหมจ้า
จะแบ่งขายให้
ของ
วันพระวันเจ้าใครมาสนใจหรอก
ให้
ใครจะกินมันธรรมดา
ของ
โอ้งั้นถ้าอย่างนั้นฉันจะแบ่งให้วันพรุ่งนี้เอาไหมล่ะ
วันพรุ่งนี้ก็ได้
โอ้แผ่นดินพวกเรานั้นหลายถิ่นหลายเผ่าตอนเราเป็นคนไทยมาเป็นลูกสะใภ้ลูกเขยที่นี่ มันก็มีอยู่ทางเดียวเราสามัคคีกันเอาไว้ รักษาประเพณีบ้านเมืองเอาไว้จริงไหมโอ้ใช่เขาก็ว่าอย่างนั้นแหละ ถึงแม้จะมีเจ๊กมีจีนมาอยู่เขาก็เป็นคนไทยเหมือนกันอาศัยในเมืองไทยเพราะเรามีพระมหากษัตริย์ เราต้องเทิดทูนสถาบันกษัตริย์เอาไว้ยอมตายแผ่นดินไทยจะมีชื่อติดอยู่ในแผนที่โลกนะโอ้ใช่
เออในว่าน เอื้อจะบอกเจ้าเด้ หากเจ้าเป็นคนยวนน่ะจะมาแต่งงานกับคนไทยรับรองเจ้าน่ะจะมีความสุขนะ ฉันก็เป็นคนยวนเหมือนกันแต่คนยวนอยู่เมืองไทยก็รักเมืองไทยนะ ไม่ อืมจะสนใจไหมบอกสิ ชอบไผ่จะแต่งงานให้เนาะ
อ๋อ มาแล้วเว้ยโอ้นุ่นแห่นางแมวมาแล้วโอ้บรรเลงดนตรีแห่นางแมวมาเลยด่านโดนเอาแล้วพอหน่อยแล้ว เออโอ้ ไอ้โอ้ เร็วอ่ะสนุกสนานกันหน่อยเร็ว โอ้ยบ้านเอา เออคนไทยน้ำกันเอาเกินเออแน่ โอ้ย สนุกสนานจริงนะ
ให้การ
แม่
สนับสนุนนะครับกิจกรรม
อะไรลูก ไอ้ตาคนนั้นน่ะที่มันหลอกเราเห็นแม่เห็นไหม
ทุกท่าน
ไหน
นั่นไง
เดี๋ยวให้น้อง
โอ้
อีตาแก่นี่หลอกฉันเหรอเห็นว่าฉันเป็นคนยวนหลอกฉันเหรอ
นี่แกจะไปไหนอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเฮ้ยอย่าไปตีเขาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็แห่นางแมวกันก่อน
แกจะต้องตายแน่ แกหลอกฉันเหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาก่อนเดี๋ยวอย่าไปตีกันกลับมาก่อน
ประเภท ร้อมนะครับ
ฝนในฝน
ฝนตก หนักครับ
ฝนตกเอ้ยลมไม่ลม
อย่างเดียวเลยนะฮะ
ลมกลับมาก่อน
ครับก็ต้อง
ลมไอ้ลมกลับมาก่อนลมหัวกด
การสนับสนุน
เอาฝนมาตกที่บ้านคาด้วย
นี้นะครับ
บ้านคาในแห่งแล้ง
การจัดงาน
ฝนไอ้ฝนกลับมาก่อน
ที่วัดอรุณ
โอ้ยอย่าเพิ่งหนีไปทางไหน
วันที่
โอ้ยเหนื่อย
2500
ฝนเอ้ย
พฤศจิกายน 2555 ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนี้นะครับ
ข้าต้องการให้เจ้ามาตกที่บ้าน ฝนไอ้ฝน
และในครั้งนี้นะครับทางวัดและคณะการจัดงานได้รวมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับของเราชาวบางกอกใหญ่ซึ่งภายในงานนะครับเราได้มีการจัดแบบย้อนยุคนะครับ
อย่าไปไหน ฝนกลับมา มาตกบ้านข้า มาจะจริงๆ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 จริงจะอ้าวฝนเอ้ยมาตกบ้านข้าฝนกลับมามาตกบ้านข้าฝนกลับมา
เรายังมีการประกวด ราชแล้ว
ฝนไอ้ฝนกลับมาเถอะฝนเอ้ย
การสาธิตการ
เจ้ามาเห็นหยังมองนี้
เสกชุมชน
ข้าก็มาเรียกฝนนั่นแหละ
ของกระต่าย
โอ้
โบราณครับ
ถึงแม้ว่าเจ้าเองพ่อจะเป็นคนไทยมาอยู่หมองนี้
และเรา เก่าแก่กว่า 70 ปี
ข้าก็ดีใจน้ำเจ้าเด้
ชมได้ยากครับ
ใช่
ชมได้
ข้าเอง
ในงานแห่งนี้นะครับ
มาอยู่แดนอีสาน เฮาก็เป็นพวกเดียวกันแม่นบอ
ดนตรีอันหลากหลาย
เราก็พวกเดียวกัน
คุณ
เฮามาเป็นเสี่ยวกันดีบอ
หลวงนะครับ
ได้
และการแสดง
อยู่ไซก็ได้เราเป็นพวกเดียวกันโอ้ยดีจังเลย
แต่
รักเมืองไทย
เป็นลูกหลานของ
ชู โอ้ทางนี้นี่นะ มานี่มานี่มันไปแล้วเดี๋ยว นี่นะเอามาเดี๋ยวแล้ว เอาตอนนี้เร็วโอ้ต่อไปโอ้จับไปละมันไปทางไหนรอดนะมันมีทางรอดแต่ด้านโดนมันวิ่งเร็วจังเลยมาจะหนีไปทางไหนหนีไปทางไหนเฮ้ยเอาเลยลัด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 หน้ามันมึงมาหน้าดูหน้านี่หน้าดูหน้ามึงหน้าจับไปแล้วจับไม่ได้อะเอาเขานี่เอาเร็วเอาไอ้จอนแดงมาแล้วไอ้จอนแดงจับไปแล้ว เอาไอ้จอนแดงได้แล้วเฮ้ยนี่ มาจับมาจับแล้วฮะนี่นะนี่จับได้แล้วเอาหลุดเสร็จแล้ว หลุดแล้วไปเลย โอ้ มึงไอ้จอนแดง กูจะต้องฟันมึงเดี๋ยวนี้ มึงปล่อยให้ทั้งพรไปกูจะไว้ไม่ได้ซะแล้วมึงฮะนี่เด็ก เดี๋ยวก่อน ลุงจัน ไปทำแบบนั้นทำไม มันไม่ปล่อยพังพรไปแกรู้ไหม วันนี้ฉันไม่มีอะไรจะกินเลย เดี๋ยวก่อน ลุงได้แย่จังเลยก็มันแก่แล้วไปทำมันทำไม อะไรกันเลยเนี่ยฮะมีเรื่องอะไรกันเนี่ยมีเรื่องยังเกิดขึ้นบอกมาเดี๋ยวนี้เหรอฮะมีเรื่องยังเกิดขึ้นฮะ ก็ลุงเนี่ยไปฟันไอ้จอนแดงมันอ่ะเห็นไหมมันตายว่ามันน่ะเคยช่วยเหลือ มันหาอาหารให้เราพ่อไม่รู้เหรอ ที่พ่อทำแบบนี้พ่อทำเพื่ออะไร แล้วถ้าหากว่าคนอื่นคอยดู โอ้โหไอ้จอนแดงของข้าพ่อนะพ่อ ถ้าเป็นคนอื่นแล้วก็พ่อเห็นดีกัน พ่อไปทำมาทำไม
โอ้โห หมากาไอ้ชาติช่วย มึงเท่าเขาเป็นตาที่แตก เขามีความคืน มึงเนี่ยแย่โอ้ยข้าเนี่ยขอโทษข้าเอง ไม่ได้เจตนา ไอ้แบบนี้แสดงว่าแกเนี่ยแย่มาก เขาไม่จะคว่ำ ข้าน่ะไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้ว ข้าจะเป็นทุย มึงสิแตกมาแดกอยู่บ้านก็ได้ ในไหมีมาแดกมากมายมึงก็มากินไอ้ข้าเองเนี่ยอยากจะกินพังพร ไอ้มึงเนี่ยชั่วจริงๆมึงมาอยู่ที่อีสาน และมึงทำให้คนอีสานเนี่ยเสียชื่อ มึงไม่ใช่ไม่ได้ มึงนี่จะไว้ ทีหลังทำแบบนี้เนี่ยคนอีสานก็ไม่ชอบเข้าใจไปด้วย ถึงมึงจะเป็นเขยที่นี่ก็จริงแต่มึงทุยแย่ โอ้ กูผิดแล้ว ไม่น่าเลยกู แย่ กูขอโทษจริงๆโอ้โหไอ้จอนแน่เลย กูผิดแล้วผิดจริงๆไม่น่าเลย
พ่อทำไรพ่อ
นี่เลยไปที่หาทางหาเงินหาทองเข้าใจบ่ลูก
พ่อทำอะไร